ระวังให้ดี ของสูงอย่างบาตรพระ ถ้าแตกแล้ว อย่าได้ไปอยู่ในมือคนที่ผิดที่ผิดทาง เพราะนั่นไม่ใช่แค่วัตถุแตกหัก แต่มันคืออาถรรพ์ที่พร้อมจะทำลายทั้งชีวิตและครอบครัว สวัสดีครับทุกคน วันนี้ Kengmutelu จะพาไปรู้จักอาถรรพ์หนึ่งในสายไสยเวทที่แรงที่สุด และแก้ยากที่สุด นั่นก็คือ อาถรรพ์บาตรแตก บาตรพระถือเป็นหนึ่งในอัฐบริขารสำคัญของพระภิกษุสงฆ์ ในสมัยโบราณ บาตรจะทำจากดินเผา หรือไม่ก็เหล็กรมดำ ถือเป็นของสูงที่มีค่าในทางธรรม พระสงฆ์หนึ่งรูปจะมีบาตรได้แค่ใบเดียว หากบาตรชำรุด พระจะต้องเก็บรักษาไว้ในวัด ห้ามปล่อยไปอยู่ในมือคนที่ไม่มีศีล เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของอาถรรพ์ และนี่เองที่พวกหมอไสยศาสตร์ใช้เล่นงานกัน มีความเชื่อว่าถ้าใครบาตรแตกไปฝังดินหน้าบ้าน หรือซุกไว้ใต้ถุนบ้าน บ้านนั้นจะเกิดเรื่องเดือดร้อน แตกแยก ทะเลาะกันไม่หยุด บางรายถึงขั้นเจ็บป่วย ล้มตายทั้งครอบครัว แล้วถ้าบาตรแตกนั้นได้มาจากวัดร้าง ความแรงของอาถรรพ์จะยิ่งทวีคูณ โดยเฉพาะเมื่อผ่านการลงคาถาอาคม มีคนเล่าว่า แค่ชิ้นส่วนเล็กๆ ของบาตรแตก เอาไปพันกับตะปู แล้วตอกไว้ที่ฝาโลง ก็สามารถทำลายชีวิตเจ้าของบ้านได้ทั้งตระกูล แล้วถ้าโดนเขาจริงๆ จะทำยังไง วิธีแก้ง่ายที่สุดในเบื้องต้น คือนำดอกเกลือหรือเกลือเม็ดใหญ่หว่านรอบบ้าน จากนั้นใช้น้ำมนต์ธรณีสารพรมให้ทั่ว ทำซ้ำบ่อยๆ เพื่อกดอาถรรพ์ให้อ่อนลง อีกวิชาที่ครูบาอาจารย์สอนกันมา คือใช้ไม้กวาดดอกหญ้าที่ลงคาถาแล้ว กวาดจากในบ้านออกไปทางหน้าบ้าน เหมือนกวาดเอาเคราะห์ร้ายออกไป สุดท้ายก็ต้องอาศัยพระหรือครูบาอาจารย์ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ใหญ่ แต่แอดขอเตือนไว้ก่อนนะครับ ใครที่คิดจะลองใช้บาตรแตกไปทำร้ายคนอื่น ระวังให้ดี ของแรงแบบนี้มันย้อนกลับหาตัวได้รุนแรงกว่าที่คิด นี่แหละครับ อาถรรพ์บาตรแตก ของสูงที่กลายเป็นของร้าย ถ้าอยากรู้เรื่องราวอาถรรพ์ขลังๆ สยองสยองแบบนี้อีก กดติดตาม กดไลค์ให้ Kengmutelu ด้วยนะครับ แล้วคุณเชื่อเรื่องบาตรแตกหรือไม่ คอมเมนต์บอกกันหน่อยสิครับ